ค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียร พารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมผลสรุปนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ แล้วก็แนวทางต่อไปนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก็แนวทางนะคะวันที่ 25 นะคะ พี่น้องจ๋าสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ให้เม็ดเดียวตัวเดียว ตัวเดียวโดดๆนะคะ ตัวเดียวแขนๆนะคะ พี่น้องจ๋า ก็แนวทางของเรารอบพิเศษนะคะ รอบแรกออกเลยนะคะ 82 นะคะ พี่น้องจ๋าตัวชอบนะคะ ตรงๆนะคะ เข้าแล้วนะคะ ส่วน 935 นะคะ 35 ไปสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นรอบสูตรเม็ดเดียวหลุดนะคะ แต่จริงๆ ถ้ามารอบแรกแล้วนะคะ ไม่ต้องตามแล้วนะคะ พี่น้องจ๋านอน นอนเลยนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนรอบปกตินะคะ 52 ก็ไปสูตรเม็ดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น52 ไปสูตรวัดใจนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรเม็ดเดียวหลุดนะคะ มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า278 นะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็มาอีกนะคะ 78 นะคะ ตัวเจาะนะคะ ตัวกลับนะคะ ก็ส่วนรอบ VIP นะคะ หลุดบนหลุดล่างนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ รอบพิเศษนะคะ เข้าล่างหลุดบนนะคะ รอบปกติหลุดล่างเข้าบนนะคะ รอบ VIP นะคะ หลุดบนหลุดล่างนะคะ ก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ เข้า2เด้งก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นมานะคะ สรุปว่าวันนี้ก็ยังพอไปต่อได้นะคะ แนวทางร่วมกันนะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ไปตามลุ้นต่อนะคะ มาต่อกันนะคะสำหรับ วันที่ 26 นะคะ เขียนไว้แล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันที่ 26 เดือน 4 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวสายรูดนะคะ พี่น้องจ๋าเจาะ ให้ 2 ตัวบนล่างนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ สำหรับตัวเด่นให้ 4 นะคะ รูดที่ 4 เลยนะคะ พี่น้องจ๋ารูดที่ 4 เลยนะคะ รูดฟันที่ 4 นะคะ ถ้าเกิดว่ารอบ พิเศษล่างมานะคะ ถ้าเกิดว่ามารอบแรกนะคะ หยุดได้ก็หยุดนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าหากยังไม่มาตามนะคะ ตามบนเนาะ ตามบนรอบพิเศษนะคะ ถ้าเกิดรอบพิเศษไม่มานะคะ ก็ตามรอบปกติได้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยังเป็น3นอยอยู่นะคะ เรามารูดกันนะคะ เดี๋ยวจะเน้นตัวที่แอดชอบให้นะคะ 40 41 42 43 44 45 46 47 48 และ 49 นะคะ ตัวชอบนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ชอบนะคะ 40 นะคะ 42 นะคะพี่น้อง 44 นะคะ 45 46 47 นะคะ และ 49 นะคะพี่น้องจ๋า ก็เหลือไว้แค่ 3 คู่นะคะ จริงๆ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวก็จริงๆ ไม่ต้องเน้นก็ได้นะคะ จริงๆ เนาะ เพราะว่าเม็ดเดียวนะคะ สายรูดอยู่แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็รอลุ้นรอออกนะคะ วันที่ 26 นะคะ วันพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ วันนี้เพียรก็เจาะตั้งแต่วันที่ 25 นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ แนวทางร่วมกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ จบคลิปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ